โอเค
เดี๋ยวก่อน
รู้
ตอนแรกเราจัดรายการกันสองคนอยู่ดีๆ
ครับ
คนนี้มาจากไหนคะเนี่ย
เออ
มาจากไหนวะเนี่ยนั่นน่ะสิทำไมมายังไงอะ
มาจากบ้านหรือเปล่าหรือมาจากไหน
เออ
มาจากคอนโด
มาจากคอนโด
เอ้ ย
มาจากบ้านมาจากบ้านมาจากบ้าน
คอนโดอยู่คอนโดอยู่กับใครอ่ะ
คอนโดอยู่คนเดียว
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ตอนนี้ห้องห้องล้างหมดเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ย้ายบ้านแล้ว
อ้าวย้าย
ห้องล้างหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยคุยดีกว่าเรื่องนี้
ทำไมอะ
เออ
มันส่วนตัวไปเนาะมาคุยอะไรกันตรงนี้
เออเออเออจริงจริง
แต่ว่าวันนี้พี่ดิวมาทำอะไรคะ
วันนี้เหรอครับผมวันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากกันครับ
เพลงใหม่มาฝาก
ถูกต้องครับผม
แล้วใช่เพลงพี่ไหม
อืม
หรือเพลงใหม่
ใช่ใช่เดี๋ยวต่อยเลยกิ่ง
<laughs>
อย่ามาเล่น
กำลังลุ้นอยู่ว่า
เออ
อย่า
รู้
สองคนนี้จะไปถึง
มาเล่น
เดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวนี้จะรุนแรงกับน้องกับนุ่ง
ไหน
โอ
นะ เอ้ อ
ย
คิดถึงไม่เจอกันนานนะคะ
คิดถึงคิดถึงมากจริงๆตกลง
ในที่สุดคุณก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากเราด้วย
ถูกต้องถูกต้องซิงเกิลเราไม่ใช่ซิงเกิลใหม่เท่านั้น
โอเค ซิงเกิลพี่ดิวนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้เนี่ย นอกจากพี่ดิวจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังแล้ว ยังมีแฟนคลับที่น่ารักมาด้วยนะคะ
ครับผ ม
เย
เอ้๊
โอเค
วันนี้มีหลากหลายช่วงอายุนะครับผมเออ
เออทุกคนน่าจะคิดถึงแหละ เพราะว่าพี่ดิวก็ไม่ได้ร้องเพลงให้เราฟังตั้งนานเหมือนกันเนอะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยลึกมากกว่านี้ดีกว่า ตอนนี้ให้พี่ดิวได้ไปร้องเพลงให้เราฟังกันก่อนค่ะ
ได้เลยฮะ
คนที่อ่อนและล้า มีเธอเข้ามาในวันเงาเงา เตือนตัวเองเบาๆว่าควรห้ามใจ ไม่อยากเจอซ้ำๆไม่อยากทุ่มเทให้ใครหมดทั้งใจ กลัวต้องเป็นฝันร้าย อีกครั้งหนึ่ง เธออาจจะเป็นดังเช่นน้ำเย็นฉโลมจิตใจ หรืออาจเป็นไฟที่มา แผดเผา บางทีใจเธอก็ดูยากเย็นจนเกินจะคาดเดาก็รู้ต้องหยุดตรงนี้ แต่ฉันก็ปล่อยให้ใจ รักไปโดยไม่มีเหตุผล รักเธอโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่แค่ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรถ้าใจเธอไม่จริงอย่างนั้น หยุดฉันที่ได้ไหมก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปกว่านี้ ทุกครั้งที่เธอทำดีกัน ยิ่งทำให้ฉันคิดมาก ไม่อยากยับยั้งชั่งใจอีกต่อไป ห้ามตัวเองที่ไรทำไมข้างในมันยิ่งเรียกร้อง เหมือนว่าในสมองไม่ยอมสั่งหัวใจ รักไปโดยไม่มีเหตุผลรักเธอโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่แค่ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ถ้าใจเธอไม่จริงอย่างนั้น หยุดฉันที่ได้ไหม ก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปคนนี้ คนนี้ ก่อนที่หัวใจ จะรักใครไป อีกครั้ง
โอ้โห หมดแล้วเหรอ
แกไปสะกิดติ่งเขาทำไมล่ะ
อ๋อ เขามีหลายก๊อกนะ
เขามีหลายกองอ้าวหมดแล้วเหรอ เออ
เลี้ยงด้วยอะไรทำไมเพลงดีขนาดนี้
ไม่ พี่ดิว
โอ้ย
คนนั้นเขาผีเข้าหรือเปล่าอ่ะ
ก็สงสัยเหมือนกันหรือเขาเห็นแก
ไม่ใช่ไหม อ้าว อะไรของเขาวะเอออะไรก็
เครียดกันเองนะคะสองคน
โอเคโอเคโอเค
ไม่รู้อ่ะ
เพลงที่เพิ่งจบไปคือ
อ่ะ
จะ
เพลงอะไรคะพี่ดิว
อ่าก่อนจะรักไปกว่านี้ครับ
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
พี่ดิว พี่ดิวไม่ได้
พี่ว่ามองทางนี้วิวดีกว่าเยอะเลย
อ้าว มาทางนี้บ้าง
เออ
มันต้องมองอะไรที่ไม่ค่อยดีบ้างเนาะ
เออโอเค
เธอเจออะไรดีๆมาเยอะแล้ว
เราคงชินกันมาก
balance
จะบอก
เกินไป
สายตา
เออจะบอกว่าพี่ดิวไม่ได้ออกซิงเกิลให้เราได้ฟังมานานไหม
เออ ก็ ล่าสุดก็ไม่นานนะประมาณปีที่แล้ว
อืม อ๋อก็เป็นประมาณปีหนึ่งเลย
อืม
ประมาณปีหนึ่ง
นะใช่ปะ ปีหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะคราวนี้เนี่ยมาในเพลงของละครด้วย
ใช่ฮะ ถั่วต้มแล้ว
รู้สึกถูกต้อง
ถูกต้อง
ใช่
แล้ว
ฮะ
รู้สึกไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงละครอีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็ต้องบอกว่าภูมิใจชัยสมรภูมิมากๆเลยครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดอะสตาร์เนี่ยเขาจะต้องพูดจาคล้องจองกันใช่ไหม
ใช่ ส้มลองบ้างผมส้มลองบ้าง
อุ้ยยากมากเลยอ่ะการแต่งกลอนส่งอาจารย์นี่ก็ยากแล้วให้ทำอย่างนี้
เอ อ
น้องเป็นฝรั่ง
สดๆอีกไม่ได
อ่
้อ่ะ
น้องเป็นฝรั่งอะขยับ
า น้องเป็น
ยากยาก
ขึ้นมานิด
ฝรั่ง
ยาก
นึง
น้องเป็นฝรั่งเหรอเ
อย่า
เออ
ป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ
โอ้ไม่ได้อีกเหมือนกันยากกว่าไทย
หนักกว่าเดิม
เออ
อีก
อีก
มาเข้าเรื่อง
อ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ ที่มาที่ไปของเพลงนี้ พี่ดิวทำไมถึงได้มาร้องเพลงนี้ได้
ที่มาที่ไปเหรอ
อืม
ก็ น่าจะเป็นเพราะว่า character ของเสียงน่าจะตรงกับ mood ของเพลงที่ที่มัน ที่มันเป็น feel นี้ผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่าเออถ้าเกิดเป็นเพลงแบบนี้เนี่ยอ่ะลองให้ดิวร้องดู
อืม
อืม
เอ่อ
อ่าฮะ
หรือว่า character ของเรามันไปตรงกับพระเอกของเล่ห์รตีหรือเปล่า
อะไรแบบนี้หรือตัวร้ายหรือใคร
พี่พี่ว่า character ไม่ตรง
เออ
character ไม่ตรง
แต่หน้า
หน้าใช่ ใช่
ติ่งมาอีกแล้วสะกิดโดนอีกแล้วเนี่ยเออ
<laughs> เอออะไรที่ไม่จริงพูดไปเถอะกรีด
หน้าคุณไปคล้ายกับใครนะพระเอกเรื่องนี้ใครนะคะ
คุณชอง
ชอนจินดาโชติค่ะ
เย้ โอ้ยตาย
ตายแล้ว
อันนี้ช้อน ช้อนเหรอ
อ๋อ อันนั้นชอนอันนี้ช้อน
ช้อน
ช้อน
เออ
ตักอะไรดีล่ะ
น่ากลัวมาก
ครับ
อ่ะเรามาพูดถึงแนวเพลงกันบ้างดีกว่าเพลงนี้ก็ยังคงเป็นเพลงที่ใช้อารมณ์เยอะเหมือนเดิมนะในสไตล์ของพี่ดิว
อ่าฮะ ใช่ครับ
มีความพิเศษกว่าเพลงก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะ
เพลงนี้เหรอถามว่าความพิเศษยังไงพี่ว่าในในเพลงแต่ละเพลงมันมีความพิเศษในตัวมันเ
อืม
อืม
พลงนี้เนี่ยน่าจะพิเศษในเรื่องของความพยายามปิดบังความรู้สึกข้างในมากกว่าในการตีความ
อืม เฮ้ย
ก็คือมันเหมือนเป็นกับมันเหมือนเป็นการร้องเพลงเพื่อสื่ออารมณ์แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ให้รู้ด้วยว่ารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ถูกต้อง ใช่เพราะว่าตุ่งตัวละครอย่างเงี้ยอย่างอย่างเพลงนี้มันบอกว่าเฮ้ยอยากจะรักแต่ว่ารักไม่ได้ทางข้างในเรียกร้องให้รักแต่ว่า
อ่า
ก็แสดงไม่ได้เออ
สมองแสดงไม่ได้อะสมองไม่ยอมสั่งหัวใจอะ
เฮ้ย
เออแล้วแล้วยังไงตอนร้องเพลงยากไหมคะตอนร้องเพลงนี้
อ่าฮะ ตอนร้องเพลงเหรอครับผมก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากไม่ยากในเรื่องของในเรื่องของการการสื่ออารมณ์
อืม
อืม
แต่ว่ามันอาจจะยากในช่วงเสียงสูงๆบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะเพลงมันค่อนข้าง
อ่า
อืม
สูงอยู่
อืมแต่ว่าปกติพี่ดิวก็จะมีเพลงทุกเพลงจะต้องมีท่อนที่แบบมันพีคขึ้นไปอะเนอะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เออแล้วอย่างเพลงนี้ล่ะดีไซน์การร้องเป็นไงบ้างคะ
ใช่
ก็ดีไซน์การร้องก็เอา feel นำก่อนเอา feel นำเอาคำคำมันนำอารมณ์มาอยู่แล้วพอพอคำมันนำอารมณ์อยู่แล้วเนี่ย
อืม
feel มันก็มาแล้วพอ feel มันมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถดีไซน์ลูกลงลูกเล่นอะไรเข้าไปเข้าไปได้เลยจะเป็นการโหนเสียงฮูฮาเย่ยูเย่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เย่ยูเยมีในเพลงด้วยเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยยูเย่อย่างเงี้ย
มันแอบไม่มีนะเออแต่เห็นบอกว่ามันมีกลิ่นของความเป็น อาร์แอนด์
อาร์ แอนด์บีใช่ก็เอาสเกลมาผสมด้วยอย่างเช่นลูก ad-lib อะไรอย่างเงี้ยฮะ
บีนิดๆหนึ่ง อืม อ๋อ
เมื่อกี้โน้ตไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
pentatonic อะไร
เออ
เอ
something
ใช่
อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ดิวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบฟังเพลงในหลายๆแบบถูกป่ะ
ใช่ครับ
และอันนี้ก็เหมือนกับเป็นอีกมุมหนึ่งของพี่ดิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
พูดมาพี่ตอบใช่หมดเลย
เออ แล้วการทำงานเป็นไงบ้างคะ
<laughs> การทำงานโอ้ยสนุกครับสนุกครับเพราะว่าพี่โปรดิวเซอร์เราทำงานร่วมกับพี่เอสเตอร์
สนุกไหม อ่า
พี่เอสเตอร์ชื่อคล้ายๆนางเอกเลยนะ
เออกำลังจะบอ
เออ
เออ
กว่านางเอกเหรอแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 ครับผมก็พี่เอสเตอร์เขาทำมาหลายเพลงแล้วแหละของ The Star ของเรานะครับ
ค่ะ
อืม
ผมแต่ว่าพอเพลงนี้เนี่ยเราเข้าไปเราเราร้องปุ๊บเนี่ยพี่เขาไม่ได้ brief อะไรเลยเขาบอกว่าดิวดิวตีความมายังไงดิวลองร้องให้พี่ฟังก่อน
อืม
อื
อืม
ม
แล้วพอเราร้องปุ๊บเนี่ยโอเคพี่เอาแบบนี้แหละพี่ซื้อ
อืมเอาแล้วอย่างนี้ตอนก่อนที่พี่ดิวจะเริ่มตีความเพลงเนี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ต้องต้องรู้เรื่องของละครก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ขอเรื่องย่อเขามา เราขอเรื่องย่อเขามาอ่าน
อ๋อ
แล้วตอนร้องต้องจินตนาการว่าตัวเองเป็นพระเอกไหมคะ
หรือเป็นตัวร้าย
ไม่ไม่ ไม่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 พระเอกสิไม่ตัวร้าย
นี่พยายามโยงให้เป็นตัวร้ายอยู่ตลอดเวลา
อะไรอะ
โอ้ยไม่ใช่เล่าต่อเลยแขกรับเชิญเราไม่เราไม่แกล้งแขกรับเชิญอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
โอเค
<laughs> พระเอกก็ไม่ต้องจินตนาการ
ค่ะ
เออ
เพราะมันใช่อยู่แล้ว
ว้าย เอ้ย
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยส้มเข้าใจยังเออ
เออ เออแต่ inner แกแรงมากเลยเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอแรงมากไปอีกนะ
เออ
โอเค เอาเป็นว่าเพลงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเพราะของพี่ดิวที่ทุกคนก็แบบจะได้มาร้องตามกันนะคะ
ครับ
ถูกต้อง
ฝากผลงานเลยดีกว่าค่ะคุณพี่
เอาก็
yeah
ไล่แล้วเหรอ
อ้าวไม่ได้ไล่เดี๋ยวนั่งคุยต่อก็ได้
โอเค
ฝากก่อนเออ
ถ้าอยากจะอยู่ต่อก็ได้เรียน
อืมได้
โอเคโอเคโอเคครับผมกล้องไหนฮะ
เชิญ
เอากล้องนี้กล้องนี้โอเค
กล้องแดงอ่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานเพลงเพลงนี้ด้วยละกันนะครับผมชื่อเพลงว่าก่อนจะรักไปกว่านี้นะฮะ
ค่ะ
อืม
จากละครเรื่องเล่ห์รตีนะครับผมก็สามารถดูได้เพราะละครกำลังเข้มข้นเลยเอาจริงๆเรียกว่าเข้มข้นทุกตอนอ่ะมีตบมีจูบทุกตอนเลย
จ้ะ เออ เฮ้ย
เอ้ย
เออจริงๆครับผมแล้วก็เพลงเนี่ยก็เป็นเพลงที่แทนความรู้สึกจากตัวละครนะครับผมใครดูละครแล้วอินก็รบกวนมาโหลดเพลงนี้ด้วยนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับหรือว่าดาวน์โหลด่ใน
อย่างนี้นี่เอง ครับ นี
iTunes Store ก็ได้นะครับผมหรือว่าฟังใน เค เค Box ก็ได้ครับ
อ่า
โอ้ หลากหลายช่องทางมาก ๆเลย
ครับ
และติดตามพี่ดิวได้ไหน ไอ จี ไอจง ไอจี
ใน ไอจี ได้นะใน ไอ จี ก็ search เลยนะ D E W underscore อรุณพงศ์ครับ
อืม
A R R U N P O N G ดิวอรุณพงศ์ครับ
ดิวอรุณพงศ์โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ดิวมากเลยค่
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะค
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
รอติดตามซิงเกิลใหม่ ๆ ต่อไปของพี่ดิวอยู่นะ
อ๋อได้ยินดียินดี
อืม
อ่า โอเค
โอเค